เมื่อทำการเปลี่ยนเลนได้หนึ่งเลนแล้วนะ พยายามตั้งรถให้ตรงเลนก่อนนะ ไม่เอาขณะที่รถกำลังเอียงอยู่ แล้วเปลี่ยนเลนถัดไปเลยนะคะ นี่คือกรณีที่เราเปลี่ยนหลายเลนติดต่อกันนะทำไมครูณัฐต้องการให้รถตั้งตรงก่อนนะคะ ในเลนที่เราเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งเลน เมื่อรถตั้งตรงอะค่ะ รัศมีของการมองกระจกมองข้างอะกระจกมองข้างเขาจะทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นรถด้านข้างอะค่ะ ไป สองถึงสาม เลนเลย แต่ถ้ารถเรากำลังเอียงอยู่แล้วเราต้องการเปลี่ยนอีกเลน กระจกมองข้างอะค่ะ อาจจะมองไปในเลนที่ผิดเพี้ยนก็ได้ อันนี้คือวิธีการและก็เทคนิคนะคะ ดังนั้นนะ เมื่อตั้งรถตรงแล้วอะค่ะ เราสังเกตกระจกมองข้างฝั่งที่เราต้องการเปลี่ยนเลนเพิ่มเติม ถ้าสะดวกไปได้เหมือนเดิมเลย เมื่อตัดสินใจเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เบี่ยงพวงมาลัยเพิ่มคันเร่งเล็กน้อยสายตาสำคัญมากๆ มองหาคันถัดไปที่เราต้องการขับตามนะคะ ก็คือเลนที่เราต้องการเปลี่ยนตามเข้าไปอย่างนั้นนะคะ จะทำให้เราเบี่ยงพวงมาลัยได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องสั่งการอะไรเลย นี่เป็นวิธีการเปลี่ยนเลนนะ ทุกคนพยายามฟังคลิปบ่อยๆค่ะ เนี่ยฟังคำบรรยายของคุณณัฐบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจไปเองอะ เมื่อเจอสถานการณ์นะคะ ที่เราขับแบบนั้นจริงๆอะ มันจะทำได้โดยอัตโนมัติ ถ้าเราฟังจนมันซึมเข้าไปแล้วนะ ขอรบกวนเวลามือใหม่นิดนึงนะคะ ครูณัฐมีคอร์สออนไลน์นะมาแนะนำนะคะ เป็นคอร์สเรียนขับรถออนไลน์ของคุณณัฐนะคะ คอร์สนี้ชื่อว่า สิบสอง เคล็ดลับนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนไปเรียนขับรถ หรือก่อนที่เราจะเริ่มฝึกหัดขับรถด้วยตัวเองนะคะ ในกรณีนี้นะ สามารถเรียนได้ทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้เลยนะคะ ราคาคอร์สอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ สามารถเข้าเรียนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าครูณัฐอะนั่งสอนเราอยู่ใกล้ๆเลย ถ้าเรียนคอร์สออนไลน์นี้แล้วนะ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโออะค่ะ ซึ่งมีนักเรียนอยู่ในคอร์สแล้วตอนนี้นะ ประมาณ สองร้อย คนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะ ครูณัฐนะคะ เลขหก สามตัวได้เลยนะคะ เมื่อสมัครเรียนนะคะ โอนเงินก็สามารถเข้าเรียนในวันนั้นได้ทันทีเลยนะคะ จะเป็นการเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ยังไม่ต้องสมัครเลยก็ได้นะ แอดไลน์มาถามก่อนนะคะ รายละเอียดการเรียนเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นก็จะแนะนำนะวิธีการเรียนกันนะคะ แล้วก็ในคอร์สเรียนเป็นยังไง ซึ่งถ้าใครนะมีความตั้งใจจะไปเรียนขับรถ หรือว่าอยากจะฝึกขับรถด้วยตัวเองอ่ะ คอร์สนี้ดีมากๆนะคะ คือถ้าเราได้เรียนคอร์สนี้ก่อนอ่ะ สิบสอง เคล็ดลับอะค่ะ เวลาเราไปเรียนที่โรงเรียนอ่ะ จะทำให้เราอะค่ะ มีความก้าวหน้า ในการเรียนนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าพื้นฐานเนี่ยครูที่โรงเรียนนะ เขาไม่ต้องมาสอนอะไรเราแล้วนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยจะ save เวลาที่เราจะไปเรียนอย่างอื่นที่โรงเรียนเขาจะสอนอะได้อีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าใน พื้นฐานเนี่ยเขาจะใช้เวลาสอนกัน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนภาคปฏิบัติในโรงเรียน สิบ ชั่วโมงอะเราจะได้เอาอีก สอง ชั่วโมงที่เราจะมาเรียนพื้นฐานเนี่ยไปเป็นการออกถนนจริง